สวัสดีตอนเช้าจ้ะเพื่อนๆ วันนี้แพทก็อยู่มานอนที่บ้านใหม่แล้วมานอนได้คืนหนึ่งแล้ว หนึ่งคืนแล้วก็ออกมาวิ่งนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ ไม่ใช่บ้านใหม่สิอพาร์ตเมนต์ใหม่ไอ้หลังเหลืองๆหลังคาแดงๆอ่ะที่แพทพักอยู่ เดี๋ยวซูมให้ดูนะเนี่ยหลังนี้แหละ หลังนี้แหละที่แพทพักอยู่ คือว่า เจ้าของบ้านเขาประมาณว่าเขาต่อเติมบ้านออกมาอีกตรงซีกฝั่งเนี้ยเห็นไหมที่มีซีกออกมาเล็กๆกันน่ะเขาต่อเติมออกมาให้คนเช่ามีสองชั้น ชั้นข้างล่างแพทเป็นคนเช่าแล้วชั้นที่สองก็จะมีผู้เช่าอีกต่างหากเป็นคนอินเดีย แพทก็อยู่สองคนกับ KEVIN แล้วก็คนอินเดียเขาก็อยู่สองคนกับ ภรรยาเขาเมียเขานั่นเอง นั่นก็คือเป็นบรรยากาศ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆถ่ายให้ดูตรงนี้ก็จะเป็นเขาหมดเพื่อนๆตรงนี้ก็จะเป็นเขาตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นเขามา ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางขึ้นเขาไปทางนู้นพระอาทิตย์กำลังขึ้น นู่นประมาณนี้ เดี๋ยวบรรยากาศในอพาร์ตเมนต์เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูทีหลังนะจ๊ะ ค่อยๆถ่ายไปอันนี้เป็นบรรยากาศรอบนอกไปก่อนเดี๋ยวเราจะตัดไปที่คลิปไหนดี คลิปแกะกล่องดีกว่าเป็นคลิปแกะกล่องของขวัญวันเกิดนะจ๊ะ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เป็นคลิปแรกของอพาร์ตเมนต์ใหม่แพท คลิปแรกเราจะทำอะไรกันรู้ไหม แกะกล่องของขวัญ แต่ก็รู้แล้วแหละว่าเป็นอะไร <laughs> แต่แค่อยากจะอวดเฉยๆ ช่วงอวดแล้วกัน ช่วงอวดของขวัญวันเกิด ขอบอกว่าไม่ได้ ของขวัญวันเกิดก็ต้องไม่ได้ซื้อเองใช่ไหม แล้วก็ไม่ต้องมีดราม่านะ เพราะว่า เอ้ย อะไรนู่นนี่นั่นอะไร เพราะว่าไม่ได้ใช้เงินซื้อเอง มีคนซื้อให้นะคะ อันนี้เราก็รู้อยู่แล้วมันเป็นอะไร ชื่อมันก็บอกแล้ว อะไรมันก็บอกแล้ว แค่อยากจะให้รู้ว่าข้างในเป็นอะไรเท่านั้นเอง <laughs> แต่เขาไม่ต้องพูดว่า ไม่ต้องว่ามันบอกอยู่แล้วว่าอะไรใช่ไหม หลุยส์วิตทอง เป็น favorite คนที่เขาซื้อให้เขารู้ว่าเราเป็นแฟนคลับหลุยส์วิตทองนั่นเอง คือว่ามีคอลเลกชันสะสมสะสม <laughs> ไอคนที่ซื้อให้ก็เหมือนจะรู้ใจเลยนะว่า เออ เราชอบนะอะไรเงี้ยนะ เป็นของขวัญชิ้นที่ถูกใจมาก <laughs> หลังจากที่เราไปวิ่ง แพทก็วิ่งขึ้นเขาไปหน่อยดูบรรยากาศอพาร์ตเมนต์ใหม่แพทเห็นไหม สวยไหม สวยงามไหม เดี๋ยวข้างในเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดู อันนี้เอาทีละขั้นตอน เอาทีละน้อยๆไปน้อยๆไปก่อน เดี๋ยวค่อยจัดเต็มจัดหนัก เดี๋ยวค่อยดูกัน เดี๋ยวจะมีคลิป เดี๋ยวก่อนหน้านี้ก็จะมี ถ่ายไว้รอบนอกไว้ให้ดูแล้ว เดี๋ยวจะ เอาไปโปะข้างหน้าหน่อยหนึ่ง งงไหม เริ่มงง แพทก็เริ่มงง เพราะตื่นเต้น <laughs> ก็ดูแล้วแหละว่าข้างในเป็นอะไร รู้แล้ว แต่ว่าตื่นเต้นตามเพื่อนๆไง <laughs> นี่ อาจจะเป็นของขวัญที่เลท นิดหน่อย แต่ก็ ประทับใจ <laughs> ข้างในก็จะเป็นกล่องแบบนี้มา ทำไมกล้องแพทมันมัวจังเลย เดี๋ยวเช็ดหน้ากล้องหน่อยดีไหมเช็ดหน้ากล้องหน่อย เช็ดหน้ากล้องนิดนึงแหมมัวเหลือเกิน ชัดเจนยังชัดเจนยังโอเคได้อยู่เนาะ โอเคมา เลยมาเลย แต่ย้อนแสงหน้าดำนิดนึงแต่ไม่เป็นไรอยากให้เห็นวิวข้างหลัง มาพร้อม ใบรับประกัน ใบเสร็จนั่นเองกับ gift receipt สามารถเอาไปเปลี่ยนได้เอาไป เปลี่ยนหรือไป ทำอะไรก็ได้ไปเปลี่ยนนั่นแหละไปเปลี่ยนเป็นแบบอื่นถ้าไม่ชอบก็ไปเปลี่ยนอย่างอื่นก็ได้ มาพร้อม gift receipt แล้วก็เป็นใบเสร็จของ gift receipt นั่นเองเป็น number เขาน่ะนะ อารมณ์นั้นแหละ เป็นแฟนเพจแต่ก็ไม่ได้รู้ทุกอย่างนะ มา ก็ใส่ในถุงไว้ ชอบทั้งถุงชอบทั้งกล่อง กองไว้จริงซี่ แล้วเราก็มาแกะกัน เปิดพระอกเปิดมามันก็จะเป็นอย่างนี้ มีสายมาด้วยนะนี่ สายผูกโบ แกะออกมาแล้ว สายผูกโบเก็บไว้ทุกอย่างแพทถ้าแพทซื้อหลุยส์วิตตองเนี่ยแพทจะเก็บไว้ทุกอย่างถุงก็เก็บสายก็เก็บใบเสร็จก็เก็บเก็บทุกอย่างเลย นี่ <laughs> เต้นเต้นมาแกะกัน มีถุงมาให้อะไรให้เรียบร้อย นี่ เด่นเด่นเด่นน่ารักไหม น่ารักจังเลยเป็นแบบลุยๆนะถ้าเราสะพายกระเป๋าใบนี้เราก็ต้องใส่ยีนไหมใส่กางเกงยีนให้มันเหมาะสมใส่กางเกงยีนแล้วก็แต่งตัวแบบ วัยรุ่นนิดนิดนิดอันเนี้ยใบนี้จะเหมาะมากกับสะพายยีน มันก็จะเป็นล็อกอย่างนี้ แล้วก็กดลงไปแล้วก็ล็อกแบบนี้ นี่ ข้างในก็จะมีสายสะพายให้ ข้างในก็จะมาพร้อมด้วย สายสะพาย หรือเราจะถือเอาก็ได้นี่เขาก็มีให้นะถ้าเราจะถือก็ได้แต่ถือคงไม่เหมาะหรอกแพทย์ว่าสะพายเหมาะกว่า สะพาย เป็นแบบนี้เดี๋ยวจะให้ดู นี่แล้วก็ใส่ไป ใส่ก็น่ารักเนาะ เข้ากับดี นี่ แล้วก็สะพายแบบนี้นี่ อารมณ์แบบนี้ หรือว่าเราจะเป็นแบบนี้ก็ได้ แล้วก็สะพายเป็นแบบ ประมาณนี้ นี่ ไม่ใหญ่ไม่เล็กกำลังดีเห็นไหม เห็นไหม ไม่ใหญ่ไม่เล็กกำลังดีกำลังงามกำลังสวยเหมาะกับแพทมาก เดี๋ยวใส่กางเกงยีนแล้วก็สะพายกระเป๋าใบนี้จะเข้ากันมาก แต่ถ้าเราจะใส่ชุดแสกเราก็ต้องเป็นอีกแนวหนึ่งสไตล์หนึ่งมันจะออกหวานๆกว่านี้ อันนี้มันจะออกลุยๆหน่อยหนึ่งแต่ก็ชอบมันเป็นคนละ มันเป็นแบบที่ว่าไม่เคยมีไม่ได้ไม่เคยซื้อ <laughs> ซื้อมาทีไรแบบหวานๆตอนนี้ก็มีกี่ใบแล้วเนี่ย รวมทั้งกระเป๋าตังค์นู่นนี่นั่นก็ประมาณ 8-9 ใบแล้วเนาะ <laughs> สะสมสะสมเป็นจิตเป็นของสะสม หอมกลิ่นใหม่เพื่อนๆ ชอบมาก เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะมีคำถามว่าใครซื้อให้ เพื่อน <laughs> เพื่อนสนิท <laughs> เพื่อนสนิทซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด ตอนนี้ก็ยังเป็นแค่เพื่อนสนิทนะ แค่เพื่อนสนิทเป็นเพื่อนกันเพื่อนสนิท เพื่อนสนิทแต่สนิทมากกว่าคนอื่นไง <laughs> เข้าใจตามนั้นเข้าใจตรงกัน <laughs> ใส่กระเป๋าแล้วก็เก็บไว้เหมือนเดิมนั่นแหละ ช่วงอยากอวด ช่วงขี้อวด ขอเป็นคนขี้อวดบ้างนะเพราะอยากจะอวด ไม่มีให้อวดก็อยากจะอวด <laughs> ชอบกล่องมัน ไปละ เตรียมตัวไปทำงาน เดี๋ยวแพทไปหาอ๋อแพทเอา oatmeal มากิน เดี๋ยวเรามากิน oatmeal กันดีกว่า ดูบรรยากาศ บนเขาไปก่อน ยิ่งตอนเย็นๆนะ ยิ่งอากาศดีมาก ยิ่งตอนเย็นๆนะ ยิ่ง สวยมาก บรรยากาศดีสุดๆ กินไปก็ชมวิวไป นั่งชมวิว เพิ่งจะจัดย้ายหยุดงาน3วันย้ายของ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์หมดแล้ว ดีทุกอย่าง perfect ทุกอย่างยกเว้นอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตช้ามาก ช้าสุดๆ ลงคลิปอะ คลิปเดียวเห็นไหมลงไปถึง 3-4 ชั่วโมงยังไม่ไปไหนเลย เรียกว่าเซ็งมาก แต่ก็ทนน่ะ no ไม่มีอะไร perfect อะ อืม อืม อร่อยอร่อย oatmeal ต้ม กินกับบลูเบอร์รี่ เดี๋ยวบรรยากาศภายในอพาร์ตเมนต์เดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูคลิปหน้า คลิปนี้ดูรอบๆนอกไปก่อน เกือบจะลงตัวทุกอย่างแล้ว ยังขาดเล็กขาดน้อยเหลือเรื่อง move เอกสารเรื่องย้ายเอกสารเรื่องย้ายที่อยู่ เรื่องเอกสารยังไม่ลงตัว แต่เรื่องอื่นโอเคมาแล้ว คาดว่าหลังปีใหม่ก็จะ ทุกอย่างก็ลงตัวหมด perfect อร่อย ไปแล้วจ้ะเพื่อนๆลงคลิปนานไม่ได้ อัดคลิปนานไม่ได้ ลงหลายนาทีแล้วโอ้โหอัพ จะลงแค่10กว่านาทีแค่นั้นแหละ ลงนาน10 20 30นาทีเนี่ยโอ้โหอัพโหลดเป็นชั่วโมง อัพโหลดเป็นวันไม่ใช่ชั่วโมง ครึ่งวันยังไม่เสร็จเลย ไปแล้วจ้าเพื่อนๆ แล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้ลาไปกับวิวที่สวยหน้าบ้าน อันนี้ถ่ายจากหน้าบ้านนะคะ อันนี้ถ่ายจากหน้าบ้านค่ะ ไปละ บ๊ายบาย